ท่าชานุศีรษะ A ค่ะ ดึงเท้าขวาค่ะ มาวาง ไว้ข้างๆเท้าด้านซ้าย มือขวาค่ะ จับข้อมือด้านซ้าย กระดกเท้าด้านซ้าย มือวางด้านหน้าฝ่าเท้า หายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกค่ะ พับตัวลงมา 5 ลมหายใจ 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออก มือค่ะ วางข้าง cross fist ค่ะ jump back นะคะ หายใจเข้ายกสะโพกปึ๊บ jump ค่ะ ยุบตัวเองลง หายใจเข้า up dog ขึ้น หายใจออก down dog เปลี่ยนข้างนะคะ ยกส้นเท้าสูงงอเข่าตามองระหว่างมือค่ะ jump วาง มือซ้ายค่ะ จับเท้าซ้ายค่ะ ชานุศีรษะข้างซ้าย กระดกเท้าขวา มือซ้ายจับข้อมือด้านขวาวางด้านหน้าฝ่าเท้าหายใจเข้า หายใจออก 5 4 3 2 1 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก jump back ค่ะ หายใจเข้ายกสะโพก หายใจออกยุบตัวเองลง หายใจเข้า up dog หายใจออก ยกส้นเท้าสูงค่ะ งอเข่าตามองระหว่างมือค่ะ jump Janu Sirsasana B ดึงเท้าขวาเข้าหาตัวเองค่ะ รอบนี้ค่ะ หัวเข่าเราจะกางแค่ 80 องศา ยกสะโพกขึ้นมาค่ะ นั่งทับส้นเท้า มือขวาค่ะจับข้อมือซ้ายอยู่ด้านหน้าฝ่าเท้า หายใจเข้า ออก 5 4 3 2 1 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก jump back ค่ะ เข้า ออก เข้า up dog ออก down dog jump through ดึงขาซ้ายค่ะ ชานุบีข้างซ้าย นั่งทับส้นเท้าตัวเองนะคะ มือซ้ายจับข้อมือขวาค่ะ อยู่ด้านหน้าฝ่าเท้า หายใจเข้า ออก 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออก Cross feet ค่ะ jump back นะคะ หายใจเข้ายกสะโพก ยุบตัวลง หายใจเข้า up dog หายใจออก down dog Janu Sirsasana C ค่ะ ตั้งเท้าไว้ค่ะ ส้นเท้าชี้ขึ้นมาด้านบน มือแตะที่พื้นค่ะ ยกสะโพกเข้าไหวนะคะ ขยับไปด้านหน้าเล็กน้อย ส้นเท้าจะตั้งขึ้นมาด้านบนค่ะ มือขวาจับข้อมือด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออก 5 4 3 2 1 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก Jump back ค่ะ ยุบตัวลงหายใจเข้าสไลด์ขึ้นมา up dog หายใจออก down dog ดึงเท้าขวาค่ะ วางเท้าจมูกเท้าลงส้นเท้าตั้งขึ้น โถไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ มือซ้ายจับข้อมือขวาอยู่ด้านหน้าฝ่าเท้า หายใจเข้า ออก 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกสะโพกค่ะ jump back ยุบตัวลงค่ะ หายใจออก หายใจเข้าสไลด์ up dog หายใจออก down dog ยกส้นเท้าสูงงอเข่าเล็กน้อยค่ะ jump through ดึงเท้าขวาค่ะ มาริชยา ฝ่าเท้าค่ะวางส้นเท้าใกล้สะโพกตัวเอง ยกแขนขวาค่ะปัดออกไปด้านขวา มือซ้ายเปิดไปหามือขวาถ้าไหวมือขวาจับข้อมือด้านซ้าย กระดกเท้าด้านซ้ายหายใจเข้ายืดอก ออกค่อยๆพับตัวลง 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออก jump back ค่ะ หายใจเข้า up dog ออก down dog จับ ดึงเข้ามาค่ะขาซ้ายมาริชยา A ข้างซ้าย มือซ้ายค่ะโถมปัด ขวาเปิดไปหามือซ้ายถ้าไหวมือซ้ายจับข้อมือด้านขวา ส้นเท้าใกล้สะโพกหายใจเข้า ออก 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออก jump back ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า up dog หายใจออก down dog Jump through ค่ะ มาริชยา B ค่ะ ดึงขาซ้าย ขึ้นมาค่ะวางไว้บนต้นขาด้านขวาตั้งเท้าขวาขึ้นโยกไปด้านซ้ายเล็กน้อย ถ้าลื่นค่ะใช้ผ้าได้เลยยกแขนขวาค่ะโถมออกไป มือขวาจับข้อมือด้านซ้ายหายใจเข้า ออก 5 4 3 2 1ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก Jump back ค่ะ หายใจออกลง หายใจเข้า up dog หายใจออก down dog ยกส้นเท้าสูงงอเข่าค่ะ jump through ค่ะ ไม่ไหวก้าวได้เลยค่ะ ดึงเท้าขวาค่ะ วางไว้บนต้นขาด้านซ้ายเป็น half ค่ะ ดึงขาด้านซ้ายขึ้นมา แขนซ้ายค่ะ ปัดขวาค่ะ ถ้าไหวมือซ้ายจับข้อมือขวา ไม่ไหวใช้เชือกได้เลยนะคะ หายใจเข้า ออก 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออก Jump back ค่ะ เข้า ออก หายใจเข้า up dog ออก down dog Jump through นะคะ มาริชยา C ค่ะ ดึงเท้าขวาขึ้นมา แขนด้านซ้ายค่ะ ข้ามเข่าด้านขวา ใกล้ๆรักแร้เลยค่ะ แล้วค่อยๆงอศอกปัดมือซ้ายหลังมือค่ะ ไปหาต้นขาด้านซ้าย มือขวาค่ะ เปิดไปหามือด้านซ้าย ถ้าไหวมือซ้ายจับข้อมือด้านขวา หายใจเข้า หายใจออกเปิดหัวไหล่ 5 4 3 2 1 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกคลาย Jump back หายใจเข้า ยุบ หายใจออก หายใจเข้า up dog หายใจออก down dog เข้ายกสะโพกค่ะ jump through ค่ะ ตั้งขาด้านซ้าย แขนขวาค่ะ ใกล้ๆรักแร้เลย ไม่ไหว จับมือธรรมดาค่ะ ถ้าไหวใช้มือด้านขวาจับข้อมือด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออก 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้ายกสะโพก jump back ยุบตัวลง slide up dog เข้า ออก down dog jump through นะคะ มาริชยา ดี ดึงข้อเท้าซ้ายวางไว้บนต้นขาด้านขวา ลากเท้าขวาขึ้นมาค่ะ กดน้ำหนักที่ฝ่าเท้าด้านขวา แขนด้านซ้าย ข้ามเข่าขวา งอศอกค่ะ หลังมือแตะต้นขาด้านซ้าย เปิดมือขวาไปเกี่ยวกับมือซ้าย หายใจเข้า หายใจออก 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออกค่ะ Jump back หายใจเข้ายกสะโพก ยุบออก เข้า up dog ดึงไปเป็น down dog มาริชยาดีข้างซ้ายค่ะ ดึงเท้าขวาขึ้นมาวางไว้บนต้นขาด้านซ้าย ตั้งเข่าด้านซ้าย แขนด้านขวาข้ามเข่าด้านซ้าย โถมตัวไปด้านหน้าเยอะเล็กน้อย ไม่ไหวมือเกี่ยวกันธรรมดาค่ะ หรือจะใช้เชือกก็ได้ 5 หายใจเข้าลึก ออกเปิดหัวไหล่ 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออกคลาย jump back ค่ะ หายใจเข้ายกสะโพก ยุบตัวลงเข้า up dog ออก down dog หายใจเข้ายกส้นเท้างอเข่าเล็กน้อยตามองระหว่างมือ jump through นาวาค่ะ 5 4 3 2 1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  รอบสุดท้าย 5 4 3 2 1 jump back ค่ะ ยุบตัวลงค่ะ หายใจเข้า up dog หายใจออก down dog